คุณผู้ชมดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะคะ ก็คือกรณีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในฮ่องกงค่ะ Abby Choi นะคะซึ่งเป็นนางแบบชื่อดังเนี่ยปรากฏว่าถูกครอบครัวของอดีตสามีวางแผนฆาตกรรม และตัดชิ้นส่วนอวัยวะ ล่าสุดตำรวจมีการตั้งข้อหาฆาตกรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ คุณ Saolak Chak
ใช่ค่ะ ยิ่งอ่านรายละเอียดของคดีนี้ยิ่งสะเทือนใจนะคะหนึ่งคือตัวผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
อืม
ได้รับการชื่นชมมากว่าจริงๆเป็นคนมีน้ำใจแม้ว่าจะเลิกรากับสามีเก่าไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าดูแลช่วยเหลือทั้งครอบครัวมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าพอมีปัญหาขัดแย้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ด้านครอบครัวของสามีเก่านะคะ กลับวางแผนฆาตกรรมเธออย่างโหดเหี้ยมค่ะ จุดเริ่มต้นของคดีนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่า Abby Choi ซึ่งเป็นนางแบบชื่อดังวัย ยี่สิบแปด ปี หายตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายตอนที่แอนโทนีกวังนะคะ เป็นพี่ชายของอดีตสามีค่ะ คนนี้เป็นทั้งคนขับรถ แล้วก็ยังทำธุรกิจร่วมกับเธอเนี่ยมารับเธอไปนะคะ อ้างว่าจะพาเธอเนี่ยไปรับลูกที่โรงเรียนแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครได้พบเธออีกเลยค่ะ ตำรวจก็เลยเริ่มตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งในช่วงแรกๆของการสอบสวนนะคะ ปรากฏว่าครอบครัวของสามีเก่าค่ะ ทั้งตัวพ่อแม่พี่ชาย รวมถึงตัวอดีตสามีเองเนี่ยนะคะ ต่างให้ข้อมูลเท็จกับตำรวจค่ะ ก็เลยให้ทำให้การสอบสวนในช่วงแรกเนี่ยเต็มไปด้วยความสับสน แต่ในที่สุดตำรวจแกะรอยมาจนถึงบ้านหลังนี้ได้สำเร็จนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยตำรวจพบว่าเพิ่งถูกเช่า แล้วก็ข้างในยังไม่มีการตกแต่งอะไรเลยนะคะจากการตรวจสอบในบ้านพบหลักฐานหลายอย่าง ตู้เย็นใบนี้นะคะ รายงานบอกว่ามีชิ้นส่วนของอวัยวะมนุษย์อยู่ในนั้น นอกจากนี้ตำรวจก็ยังพบทั้งบัตรประจำตัว แล้วก็บัตรเครดิตของนางแบบสาว แล้วก็ยังพบกระเป๋าถือ แล้วก็มีดเล่มใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ฟังแล้วน่ากลัวก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพบเครื่องบดเนื้อ เลื่อยไฟฟ้า และหม้อต้มซุปที่พบว่ามีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ในนั้นค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆค่ะตำรวจฮ่องกงแถลงข่าวยืนยันนะคะว่าพบศีรษะของผู้เสียชีวิตแล้ว พบว่าอยู่ในหม้อต้มใบหนึ่งค่ะ ก็ยึดมาจากบ้านหลังนี้แหละนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือสถานที่ฆาตกรรมค่ะ
Um, about the, the, the head, okay, um, it's a skull, actually. It's no skin um, or any uh, meat uh, on it. So basically it's a skull with hair, okay. And uh, as I said, unfortunately, there's a hole uh, on the um, right side rear um, um, on the skull. So I, the, the, the pathologists believe that that should be the, the fatal, fatal attack on the victim. Right.
As the torso, um, we are still working on many, many, uh, clues. Um, once we have any clue, we will do a thorough search again to find the torso and other parts of the missing body. Okay.
นี่ก็คือแถลงล่าสุดเลยนะคะของตำรวจฮ่องกงเมื่อคืนนี้เองค่ะ ตำรวจเชื่อว่าคุณแอบบี้เนี่ยนะคะถูกทำร้ายบนรถจนหมดสติ แต่ว่าตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบเวลาเสียชีวิตที่แน่นอนนะคะ ล่าสุดตำรวจได้ตั้งข้อหาฆาตกรรมกับอดีตสามีพ่อแล้วก็พี่ชายของเขา ส่วนแม่เนี่ยถูกตั้งข้อหาพยายามขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ด้วยการให้ข้อมูลเท็จกับตำรวจค่ะ ซึ่งทั้งสี่คนจะถูกนำตัวขึ้นศาลในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น นอกจากนี้นะคะมีรายงานว่าตำรวจเนี่ยจับกุมผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นหญิงสาวค่ะ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของพ่ออดีตสามีนะคะ เธอมีส่วนช่วยเหลือในคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ด้วยการเช่าบ้านหลายแห่ง เพื่อใช้เป็นที่ซ่อนตัวของอเล็กซ์กวางซึ่งเป็นอดีตสามีของเธอของ Abby Choi ค่ะ ไปดูเรื่องราวของ Abby Choi กันนะคะ เธอเป็นหญิงสาวจริงๆแล้วมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมากๆนะคะ ตระกูลของเธอเนี่ยทำธุรกิจอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ มีการประเมินว่าเฉพาะตัวของเธอเองเนี่ยค่ะมีทรัพย์สินประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือมากกว่าสี่ร้อยสี่สิบล้านบาท เธอแต่งงานกับสามีเก่าตอนที่อายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้นนะคะซึ่งครอบครัวของอดีตสามีก็ถือว่ามีฐานะปานกลางค่ะพ่อเป็น ตำรวจนะคะพ่อสามีเนี่ยเป็นตำรวจทั้งคู่มีบุตรด้วยกันสองคนก่อนที่จะเลิกรากันในเวลาต่อมาค่ะทั้งนี้ไม่แน่ชัดว่า Abby Choi เนี่ยได้จดทะเบียนหย่ากับอดีตสามีหรือไม่แต่ว่าในปี สองพันสิบหก นะคะเธอได้เข้าพิธีแต่งงานกับคริสแทมสามีใหม่ค่ะซึ่งก็มีฐานะร่ำรวยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารที่มีสาขาทั้งในฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่าเธอกับสามีใหม่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ทั้งคู่มีบุตรด้วยกันสองคนนะคะ ส่วนตัวของ Abby Choi เนี่ยแม้ว่าจริงๆจะเลิกรากับอดีตสามีไปแล้วแต่รายงานข่าวบอกว่าเธอยังคงดูแลเรื่องทรัพย์สินแล้วก็การเงินให้กับครอบครัวของอดีตสามีเป็นอย่างดีนะคะอย่างเช่นซื้ออพาร์ตเมนต์หรูที่มีมูลค่ามากกว่าสามร้อยยี่สิบล้านบาทให้ครอบครัวของอดีตสามีอยู่อย่างสุขสบายค่ะและยังใส่ชื่อเจ้าของเป็นอดีตพ่อตาเออเป็นพ่อของอดีตสามีด้วยนะคะและนอกจากนี้ยังช่วยเหลือพี่ชายของอดีตสามีให้สามารถซื้อที่อยู่เป็นของตัวเองได้ค่ะ ส่วนในแง่ความสัมพันธ์ของ Abby Choi กับอดีตสามีเนี่ยในรายงานเขาบอกว่าทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะมักจะไปไหนมาไหนไปสังสรรค์ไปเที่ยวมาเก๊าก็ไปด้วยกันแล้วก็ยัง ถ่ายรูปลงสื่อสังคมออนไลน์ตลอดเวลานะคะบางครั้งเนี่ยสามีใหม่ของ Abby Choi ก็ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าทั้งหมดมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆและลูกๆนะคะก็คือ Abby Choi จะมีลูกสี่คนกับสามีเก่าสองคนแล้วก็สามีใหม่สองคนก็มักจะพาลูกๆเนี่ยมาเล่นด้วยกันอยู่เสมอค่ะ ก็คาดว่าปัญหาที่นำไปสู่การฆาตกรรมเกิดขึ้นหลังจากที่ Abby Choi เนี่ยเธอต้องการที่จะขายอพาร์ตเมนต์หลังที่ใส่เป็นชื่อของพ่อของอดีตสามีนะคะ
ครับ
ซึ่งทนายความบอกว่า Abby Choi สามารถขายได้
อืม
แม้ว่าชื่อจะเป็นของคนอื่น
ครับ
อืม
ถ้าเธอมีหลักฐานพิสูจน์ว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินซื้ออพาร์ตเมนต์หลังนี้ด้วยตัวเองนะคะ
อืม
ก็เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าคนที่วางแผนการทั้งหมดเนี่ยก็คือพ่อของอดีตสามีเพราะว่าเคยเป็นตำรวจ
ค่ะ
นะคะก็น่าจะเป็นคนวางแผนตั้งแต่การตระเตรียมอุปกรณ์การวางแผนนำตัวเธอไปหลอกว่าจะไปรับลูกจนไปถึงการอำพรางศพด้วยการนำไปหั่นชิ้นส่วนอวัยวะแล้วก็ไปต้มเป็นซุปนะคะก็ยังมีอวัยวะบางส่วนที่ตำรวจยังหาไม่เจอ
อืม
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คนค่อนข้างจะกังวลก็คือ
ครับ
ลูกๆของเธอคือลูกของสามีลูกของสามีเก่าสองคนเนี่ย
อืม
อืม
รายงานข่าวบอกว่าก็ส่งไปให้คุณแม่แม่ของคุณ Abby Choi ที่อยู่ในจีนเนี่ยนะคะเป็นคนดูแล
ครับ
อืม
แต่ที่คนกังวลอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสภาพจิตใจเด็กๆ
ใช่
โอ้โฮ
เพราะนี่เป็นคดีใหญ่ยังไง
ค่ะ
ครับ
น้องๆเขาเกิดเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาย้อนกลับไปดูข่าวเก่าๆ
ครับ
ก็จะ
รับรู้อยู่แล้วอะค่ะว่ามันเกิดอะไร
พบคดีแบบอืมนะคะ
ครับ
ขึ้นระหว่าง